รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้มาเที่ยวสวนเสือนะคุณผู้ชม สวนเสือนี่ชื่ออะไรนะครับ Tiger Park Tiger Park ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆ อันนี้เป็นลูกเสือ ลูกเสือ นี่เราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคุณผู้ชม เดินมาเพื่อที่จะมาขึ้นรถนะ เขาจะมีรถให้นั่งชมบริเวณรอบๆตอนนี้เราก็ถึงที่รถแล้วนะคุณผู้ชม
อันนี้คือป้องกันเสือมาอลี่เราเหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคุณผู้ชม
รถป้องกันเสือได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
อยู่ในรถซึ่งเขาจะ
ป้องกันได้จริงค่ะ อันนี้จะเป็นลวดไฟฟ้านะคะ
อ๋อ
มึงเอามือลองจับดู
ไม่เอาอี
ห้ามแหย่มือออกมาจากช่องนี้นะคะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปอย่าใช้แฟลชนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปิดยังแฟด
เวลาถ่ายรูปห้ามใช้แฟลชแล้วก็ห้ามแหย่มือออกไปที่รูนี่นะคุณผู้ชมนี่นะเขาจะมีรู
ห้ามแย่ เดี๋ยวโดนเสือกัด
แต่ว่าเสือแหย่เข้ามาได้นะ เสือแหย่เข้ามาได้แต่เขาก็แหย่ไม่ได้หรอกเพราะมันมือมันอ้วนตีนมันอ้วน ให้บิน
อะไรบ้างอ่ะ
วันนี้ พาหมูมาดูเสือ
หมูเผือกกับหมูดำ
นี่พาหมูมาดูเสือนะจ๊ะอ่าตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศด้านหน้าไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมให้ดูว่าบริเวณด้านในเป็นยังไงนะจ๊ะมาตอนนี้ออกเดินทางแล้วอยู่บนรถแล้วนะ นี่ เราก็จะเลี้ยวไปตรงนี้นะคุณผู้ชม
อืมคำรามใหญ่เลย
<laughs> นี่
อังกอร์
ไม่ใช่เสือนะฟ้าร้อง
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน เข้ากับบรรยากาศมาดูเสือเลยนะ ฟ้าร้อง ประตูสองชั้นนะคุณผู้ชมนี่ผ่านไปชั้นแรกแล้ว อันนี้เป็นชั้นที่สอง
นี่ก็เสียงไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย
เสียงไฟครับ
เสียงไฟ
นึกถึงเรื่องอะไรนะ
เสียงไฟอยู่ที่ประตูเหรอพี่
จูราสสิกปาร์คอะ
จูราสสิคปาร์ค
ที่ว่ามันเอา
พื้นนะครับ
ภาคอะไรที่มันเอา
อ๋อ
ที่เป็นเชือกนะครับ
ไดโนเสาร์มาเลี้ยงข้างในอะแล้วไดโนเสาร์
อ๋อนี่นะ
อันนี้ก็ใช่ที่รถ
หรือเปล่า
มันจะเป็นเชือกเชือก
ในกรงก็ใช่
ไดโนเสาร์ตัดต่อพันธุกรรมอะ
อ๋อ เนี่ยนะคุณผู้ชม
แล้วเสือก็วิ่ง
ถ้าเรามองเห็น
<laughs> วิ่งสวนลงมาเลยจ้ะ
ถ้าเรามองเห็นเชือกนี่นะ มันจะเป็นเชือก นี่เชือกสีขาวๆเนี่ย บริเวณเนี้ย ตรงนี้คือ จะมีประจุไฟฟ้านะ จะมีไฟ เนี่ยตามเชือกพวกนี้ก็คือไฟหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะ เออ ที่กดนี่คือกดอะไรครับ
กดปิดไง
ประตูครับ
อ๋อ กดปิดประตู
เปิดปิดประตู
แล้วก็โดดออกมาได้ไหมคะเสือ
เปิดปิดประตู
จากเชือกอะ
เขา เขาเห็นเชือกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะโดนแล้วครับ <laughs> คือเขารู้แล้วว่าโดนโดนแล้วมันเป็นยังไง
รู้แล้วใช่ไหมเออ หุยนี่คุณผู้ชม
นี่น้องนอนอยู่
นี่
ส่วนนี้มีสามตัวแต่เป็นตัวเมียอายุประมาณสามปีครับ
น้องน้อ ง เงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยว
เสืองู มึงเรียกกูไม่ให้กูไม่มีศักดิ์ศรีเลยเสือบอก
<laughs>
มึงเรียกกูเป็นไม่มีศักดิ์ศรีเลย
หมด หมดศักดิ์ศรีเลยแมวแมว
เฮ้ยฮันบินจะเรียกตาม
อ่ะใครเรียกเสือว่ายังไง คุณผู้ชมบอกมาหน่อย บอกมาในคอมเมนต์หน่อย
ด้วยบินเสียงทำเสียงแม่แมวตาม
เออ ใครเรียกเสือแบบไหน
อ่ะแม่ฝันแม่
ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่มากๆ นี่เราถ่ายอยู่ด้านในรถนะคุณผู้ชม
เดี๋ยว
ผ่านกับ นี่นะผ่าน
ฮันบิน
ถ่ายผ่านช่องอะคริลิกเล็กๆนี่นะ
อ่ะมึงถ่ายฮันบินกับเสือดิ ไม่ต้องให้เห็นกูนะ
พอมึงมีวายปะมีวายปะ
มีอัลตร้าวาย
โอ้ย ห้ามใช้แฟลชนะจ๊ะ ไอบิน เฮ้ย เห็นไหมนะ เห็นเสือไหมนะ เสือ
<laughs> ทำไมทำเสียงเบลอย่างนั้นนะ
เสือ เห็นไหม เห็นเสือไหม
แมวแมวอะไรดิแมวแมว
นี่ เออ นี่ก็ผ่าน
เฮ้ยอย่าแหย่มือออก
ประตูเข้ามาช่วงแรกแล้วนะคุณผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศด้านใน
อันนี้เป็นสายน้ำพุร้อน
เฮ้ย เรา เราต้องขับไปตรงที่เขานอนแล้วเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะต้องขับไปอ้อมไปตรงที่เขานอนนะคุณผู้ชม
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรมาเล่นอีกแน่เลย
นี่ไง นี่ไงด้าน
นางก็เหมือนแมวอยู่นะพูดถึงอะ
ด้านนี้ตัว
เหมือนกันครับหาของเล่น
แต่แค่ตัวใหญ่กว่า
ดูมองดิ
แล้วก็แดกเราได้
ไม่แต่ดีเขาเลี้ยงเชื่องนี่เพราะว่าเห็นคนมาจับได้แล้วด้วย
ดูมองดิดูมอง
หรือว่าจะเป็นโซนที่เป็นสระว่ายน้ำที่จับได้
ใช่ครับเป็นโซนข้างหน้าที่จับได้
อันนี้มันไม่เชื่องอะดิ
อันนี้มันมันห่างห่างเราเล่นนานแล้วครับมันจะไม่อยากให้เราโดน
หลอดมันเลี้ยงไม่เชื่องรู้ไหมเขาถึงแยกก่อนมาอยู่นี่
อืม
แต่กูเห็นไอ้คนดูไบที่ว่าเลี้ยงสิงโตเลี้ยงอะไรก็เชื่องเนาะ
เขาเลี้ยงแต่เด็ก อันนี้คืออาจจะเอามาตอนโตแล้วไง
เลี้ยงแต่เล็กเหมือนกันครับพวกนี้เกิดที่นี่ครับ
อืม อ๋อ
อ
เพราะว่าเสือืมันท้องท้องแค่ร้อยวันนะครับสามเดือนกว่าเอง
ม
คุยก็พอๆกับแมวนะ
อ่า
แต่แมวแค่แป๊บเดียวสองเดือนเดือนกว่า
เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง นั่งหลบอยู่ นั่งหลบอยู่ประมาณว่าแบบมึงอย่าเข้ามานะมึงอะไรอย่างเงี้ย
กูสาหลงว่ายังจะมาถ่าย
กูสกูสาหลบยังสารแนมาถ่าย
ขอความ privacy ด้วยค่ะ
อุ้ยแต่ไปตัวนี้เหมือนตัวใหญ่สุดเลยเนาะ
เออมันน่าจะรอไปแย่งของกัน
เนี่ยจ้องแล้ว
แย่ง
โอ้ยดูดิ
กิ่งไม้กันนะ
ผู้ชมตัวเบลเริ่ม
ดูกล้ามเนื้อดิ
ตัวเบลเริ่มเลยอะ
นี่นี่ก็นอนขวางทางอยู่จ้า มันน่ารักว่ะแบบปากมันน่าจุ๊บมากเลยดิ
เฮ้ย
มันก็ไปจุ๊บมันดิ
ไม่ถ้ากูเลี้ยงเองกูกล้าจุ๊บนะ
ลุกแล้วลุกแล้ว
เดินมาแล้ว
เฮ้ย
มองมองเห็น
พี่ก็มองไม่เห็น
เดี๋ยวล่วงสะพาน
โอเคโอเค sorry sorry sorry
ทีนี้ ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลย
โอเคครับได้ละ
หนีอ่ะหนีทำไมวะ
เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบ
เห็นสิงก็เข้ามาสิงก็เข้ามา
อุ้ยเฮีย
เว้ยฉี่ใส่แม่ซะเลย
เร็วมาก
กูนอนอยู่มาแย่งที่นอนกูเลยนะ
เร็วมากฉี่ใส่เลยอะอะไรวะดูดิ ปิดใส่ก่อน
สร้างกลิ่น
มันฉี่มันยกขาเหรอ
ทำกลิ่นไว้
ไม่มันมันแค่แอนตูด
นั่งครับ
มันแอนตูดแล้วก็ฟึดออกมาเลยแม่
เพราะมันเหมือนเป็นการสร้างอาณาเขตเขาไง
อัน อันนี้สร้างนะถ้าฉี่จริงๆเขาจะนั่งตูดต่ำๆครับ
ใช่
อืม
ก็เรามาเขตเขาไงเขาเลยจะพ่นใส่ซะหน่อย
หมั่นไส้ฉี่ใส่ซะเลย กูนอนกูดีๆ
แต่ตัวเมียเขาอยู่ด้วยกันได้เขาไม่กัดกันเหรอคะ
ก็มีตีกันทะเลาะกันบ่อย
แย่งผัวกันแย่งผัวกัน
เนี่ยเนี่ยไปแล้วแต่ไล่กันแล้ว ไล่กันแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้
เฮ้ย
อืม
เฮ้
แม่แมว
ย
เนี่ยตกกันแล้ว
นู่นนู่นตกกันแล้วตกกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
หันมามองกล้องเลยนะ แล้วก็ตบตบโชว์อ่ะ
ตบโชว์ตบโชว์ ตบผัวโชว์
ไม่ตัวเมียเลยคล่องเนี่ย
ตัวเมีย
อ๋อตัวเมียนี่ตัวเมียหมดเลยพี่
โอ้ดูตัวดิ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่มากอ่ะตัวเนี้ย
เออมันเดินในนี้เลยเหรอ
นี่อยู่ อยู่หน้ารถเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้คือ เราอยู่ใกล้มากนะ
อืม
ไอตัวนี้มามองตัวนี้มามอง
อีตัวนี้มันบอกว่ามาเรียกคือแย่งของเล่นนาง เนี่ยเลยมาแล้วเลยมาแล้ว
ตัวนี้มามองมามองมามอง
ว้าว
อุ้ยดูดิ
ยืนจังก้าดูดิดูดิ
อุ้ยดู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 
น่ากลัวอีตัวใหญ่อ่ะ
เขาจะเอาของเล่นเขาสิไปไอ้ก้านนั้น
ได้ยินเสียง
มันอยู่ข้างล่าง
กูไปก็ได้วะ น่าเอาเรื่องมากอ่ะ
อุ้ย
ได้ยินเสียง
ก้านไอ้นี่อยู่ใต้ใต้รถไงมันลากมาไงคืดคืดเนี่ย
บอก
อุ้ย
เพิ่งเพิ่งเคยแบบใกล้ขนาดนี้ครั้งแรกอะเนี่ย
สงสัยสงสัย ได้ยินเสียง
อุ้ยดูดิ
มารวมกันสามตัวเลย
คุณผู้ชมนี่อยู่ข้างรถเลยนะอยู่ใกล้มากเลยนะ
จบจบ
ใหญ่อ่ะ
นี่อยู่ใกล้มากๆ
อีตัวนี้ใหญ่มากมันจะเอาของเล่นมันเฮ้ยมันตกใจ
เขาบอกว่า เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะอันนี้สามตัวไปเลยจ้ะ
ก็เลยอยู่สามตัวแม่งเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคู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  พอดีมันมีมันมีเขาเรียกอะไรนะมีกิ่งไม้อยู่ข้างล่างรถนะคุณผู้ชมแล้ว
น้อง กิ่งไม้ ก็ขับเหยียบมาแล้วมันก็ติดล้อรถมา
เออแล้วมันติดล้อรถมาแล้วมันลากดังคืดคืดเขาก็เลยแบบ
แต่ก่อนนั้นคือนางเล่นของนางอยู่ไงนางก็อยากเอา
เออเขาก็เลยหงุดหงิด เหมือนแย่งของเล่นเขานะ อุ้ยดูดิ ฮัลโหล
ถ้ากัดคอมาคือจบเลยเนี่ย
ฮัลโหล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 นี่นะอยู่อยู่หน้ารถเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่หน้ารถเลย
มึงเอาคำบิวฝั่งนี้
นี่นะคุณผู้ชม ที่เราลากมาเมื่อสักครู่นี้นี่ก็คืออันนี้แหละ
นางก็ไปเล่นของนางต่อแล้วไง
เออนางเอาไปเล่นต่อ
นางห่วง
ฉันกลัว
ของฉันคือ
<laughs> นางลากไปเล่นต่อ
ก็เหมือนแมวแล้วพูดถึง
เออห่วงห่วงของเล่นไงห่วงของเล่น ประตูสองชั้นนะคุณผู้ชม นี่ที่
นี่ก็จะเป็นตัวผู้ปะ
ตัวเมียเหมือนกันแต่ว่าฝั่งนี้อายุสองปีครับ
เอาตัวเมียเหมือนกัน อันนู้นสาม
ครับ
อ๋ออันนี้คือเด็กกว่าจิ๋วๆแบลๆอุ้ยแต่ข้างนอกอากาศเย็นมากเลยเนี่ยเอาขาลองไปตรงนี้
พอเรากดปิดประตูข้างหลังเสร็จปุ๊บเราค่อยมากดเปิดประตูข้างหน้า
ประตูสองชั้น บรรยากาศได้มากเลยอ่ะ
ดีถ้ามาแดดออกนี่นอนอย่างเดียวเสือ
อ๋อ
ไม่เดิน
อืม
เพราะนางนางก็ชอบน้ำเหรอ
<laughs> ชอบชอบอากาศอย่างนี้แหละครับเสือ
อืม
คือกูลงคลิปพอพี่
เย็น
นางเจือน้
<laughs> อุ้ยขนาดสองปีเนี่ยดูดิ
รั้วก็ไม่สูงเนาะแต่จะเป็นสายไฟ
แต่เขากลัวไง
เออเนี่ยเป็นสายไฟข้างบนนะคุณผู้ชม เป็นสายไฟรอบ บริเวณกรง
นั่นเสือเห่าได้
อุ้ยนี่ก็ใหญ่นะนี่อุ้ยนี่ตัวเบลอเหมือนกันนะเนี่ย
จะไปไหนกัน
อุ้ยมาขวางเว้ยดังมาขวางมาขวาง
ไปไหนกัน ขอชิมเนื้อเด็กหน่อยได้ไหม
อุ้ย
อยู่ในป่าแต่ก็ต้องชอบที่ชื้นแฉะเนี่ยเนาะ
ป่านางเสือ ตัวนี้ดูห้อยๆยันยานยังไงไม่รู้
<laughs> ไม่ออกฟิตไม่เข้าฟิตเนส
ท้องห้อย
ไปเข้าฟิตเนส
มีมีการโพสท่าโชว์ด้วยอะ
ย้วยย้วยไปย้วยย้วย
โอ้ยโพสท่าโพสท่ายั่วๆบดบด
เขาก็ไม่หลบฝนนะคะเขาอยู่อย่างนี้
แม่เขาชอบ บางตัวก็หลบนะแต่ว่า ตัวเขามันไม่ค่อยเปียกน้ำอะครับ
ฝนเขาเหมือนกับมาหยี
ขนเขามันเป็นแบบมันๆอ่ะน้ำ
น้ำไม่เข้าถึงผมข้างใน
น้ำโดน ครับ
เออ
ไม่ได้จะซื้อหลบ แต่ตามันน่ารักมากเลยดูดิ
เออแมวแมว
เฮ้ยขอถ่ายหน่อยนะ
มึงมึงมึงเอาทำดีเวลาตรงมือดิ
อ่ะ
มีไหมเดี๋ยวมันจะโดดนี้ก่อน
สง่างามโอ้โหขาใหญ่ใหญ่เนาะ ดูเล็บมันดิ
มึงเอาหัวหลบ
ดูนิ้วมันดิ
มันโดดไปแล้ว
ใหญ่มาก
ได้อยู่รูปหนึ่ง
ไหน
อามินเห็นไหมนะเห็นเสือไหม เห็นเสือไหม เออ เออ
เฮ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่ง
เอาเสียงตาม
เออ
นี่นอนแช่เลยจ้ะไม่กลัวหรอก
เออ เห็นไหมนะเห็นเสือไหมนะ
โอ้
เห็นเสือไหม
โอ้โอ้โอ้
หน้าตาแบบว่า
มึงถ่ายไปให้พอเลย
หน้าตาแบบว่าไม่สบอารมณ์อ่ะ เออ
เออ
เออ เอ้ย ทามิน เห็นเสือไหม เอ๊ะ เอ๊ะ
เนี่ยมันไม่ได้ชอบเสือนะชอบฝน
แต่เสือเขาดูไม่ได้แบบก้าวร้าวเนาะ
เออ
ดูนอนเอาตูดแช่น้ำ
เอออาหารแช่ไปในน้ำ
นอนเย็นสบายมากเอาตูดแช่น้ำ
อ้าวรองเท้าหลุด ตูเปิดปิดช้ามาก เสือวิ่งปุ๊บออกมา
เขาถึงต้องมีสองชั้นไง
เออ
เราต้องทำการปิดประตูก่อนนะคุณผู้ชม ปิดประตูแล้วก็ ถึงจะเคลื่อนต่อไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณด้านในก็คือแบบประมาณว่าเป็นเหมือนจำลองเป็นป่าเล็กๆ ไม่ได้ทึบมากนะ คือนี่มานอนรวมกันสามตัว
อ๋อนี่อีกตัวนึงเหรอ
นอนรวมกันสามตัว
ตรงนึงครับ อันนี้ตัวผู้
อ๋อนี่ตัวผู้
อ๋อ
สี่ปีแล้วครับพวกเนี้ย
นี่ตัวผู้
แต่ทำไมหนูว่าตัวผู้เหมือนเล็กกว่าตัวเมียเลยอ่ะ
มันจะละหน้ามันใหญ่กว่า
อ๋อแค่หน้ามันใหญ่เออหน้าเหมือนพวกแมวเหงาตัวผู้เนาะ
เออหัว หัวใหญ่นะ หัวใหญ่
ดูดิ ตัวฝั่งซ้ายเหมือนนี่เลยเหมือนสกาเลยอะ
งอ
สกา
ตัวใหญ่หัวใหญ่
ทั้งหมดมีกี่ตัวในฟาร์ม
ประมาณแปดสิบตัวครับ
แปดสิบตัว
ครับ
คุณนึกว่าสิบกว่าตัว
เออ อุ้ยข้างหลังอะ
แม่ข้างหลัง
ตัวใหญ่มาก
มันกระโดด อุ้ยแต่ตัวนี้ตัวใหญ่จริง
มาป้วนเปี้ยนอะไรแถวนี้เนี่ย
ตามมาข้างหลัง ตามมาข้างหลัง
มันอยากรับพร <laughs> แม่เจี๊ยบ
มีแต่กระดูก
มันบอกว่าอย่างเงี้ยแหละเลิศกัดทีเดียวหักกรอก
ตามมาข้างหลังหนึ่งตัว
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาดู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 เดินตามมาข้างหลังเห็นไหมน่ะ วิ่งวิ่งตามมาไม่หยุดเลยแม่
โอ้ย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 มันมาแล้ว
มันตกใจ มันตกใจเสียงฟ้าเลย
กูไม่อยู่แล้วกูตกใจกู
ตัวใหญ่มาก
โคตรใหญ่อ่ะ
มาเด
เราวิ่งกันแบบย่องๆเลยนะ
ตามมา
โอ้โหมันวิ่งโอ้ย
ดูดิเหมือนลูกแมว <laughs> มันต้มเตี้ยมอ่ะ
ตามมาข้างหลัง ตามมาข้างหลังหนึ่งตัวคุณผู้ชม
โอ้ย เดี๋ยวค่อยแหม่มจะมาแหม่มอะไรตอนนี้
แบบโชว์เสือเลยเหรอ อ๋อเขาจะเข้าร่มเขา อ๋อเมื่อกี้เขานอนอยู่ตรงนี้นี่หว่า
ใช่ไม่ตกใจเสียงฟ้าเมื่อกี้
อ๋อก็เลยวิ่ง
วิ่ง
โอ้แต่พอลุกขึ้นแล้วตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แห่งคอเป็นสิงโตเลย
ตัวใหญ่มาก หัวจะใหญ่นะตัวผู้นะ หัวใหญ่หน้าใหญ่
แต่ตัวนี้สีเข้มอ่ะสวยดีอ่ะ
มาแม่มอะไร
โอ้ยตรงนี้อีกตัวหนึ่งทั้งหมดสี่ตัวใช่ปะ
ห้าตัวครับ
ห้าตัว ตัวผู้อยู่ด้วยกันหมดเลยก็มีตีกันบ้างเนาะ
มี เนี่ยตัวเขาน้ำ
มันก็จะไหลลงหมดเนาะ
เยอะครับ
แม่แมว
เห็นแล้วแมวไหมน่ะฮันวิน
แล้วอยู่ในป่าตัวมันอ้วนอย่างเงี้ยมันจะวิ่งล่าสัตว์ไงวะเนี่ยมันต้องคอยซุ่มแล้วก็กระโจนอะเนาะ
ถ้าใน ถ้าในป่ามันน่าจะหุ่นเล็กกว่านี้ครับ
เฮ้ยวิ่งตามมา โอ้โอ้มันมาแล้ว
มี ตามมาข้างหลังหนึ่งตัว
ฮันบินฮันบินดูสิมันมาแล้วมันวิ่งตามมาเนี่ยมาดูดินี่มายืนตรงเนี้ย
ตามมาข้างหลังหนึ่งตัว
เงาอย่างนี้
อ่ะเอา
นี่นี่ดูดูดูมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะถือ นู่นนะ
เห็นไหม
ดูนะตามข้างหลังหนึ่งตัวฮันวิน
มาแล้วมาแล้ว
นั่นเห็นเสือไหมน่ะ
อ่ะแม่ แม่จับไป
ตามมาข้างหลังเราหนึ่งตัวนะคุณผู้ชม
นู่นน่ะ นั่น นั่นนั่น
ตอนนี้เห็นดีนิ้วแย่
ไหนถ่ายรูป
ตอนนี้เราก็น่าจะ
เออพี่ถ่ายเลยเดี๋ยวไม่ทัน
ครึ่งทางแล้วยังพี่
เก็บหมดแล้วครับ
เกือบหมดแล้วนะอันนี้อันนี้คือจะสุดทางแล้วนะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้ว
ทั้งหมดมี
โอ้เห็นไหม
จำนวนเสืออยู่เท่าไหร่นะพี่
ประมาณแปดสิบตัวครับ
ประมาณแปดสิบตัวนะคุณผู้ชม
เหนียวป่ะ เหนียวไหม
แต่ว่าถ้าอยู่ในนั่งรถนี่มีสิบสองตัว
เหนียวไหม
อ๋อ หมายถึงว่าที่เราขับดูเนี่ยมีประมาณสิบสองตัว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ทั้งหมดทั้งหมดมีอยู่ข้างนอกอีก
จะอยู่ข้างนอกที่มีสระว่ายน้ำไง
มีหลายแอเรียนะครับหลายโซน
อ้าย
แต่ข้างนอก
เสียงอะไรวะ
ฟ้าผ่าอังกอร์ อังกอร์ อย่างโซนด้านนอกที่จะอยู่ในกรงในที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมก็
อย่างละสามนะ
จะมีอีกนะ
เออมาแล้ว
อันนี้มันจะไปออกทางเดิมหรือยังไงพี่
ครับออกตรงที่รถจอดเมื่อกี้
อ๋อออกไปออกทางเดิมนะคุณผู้ชมก็เท่ากับว่า เราก็จะวนออก ในทางที่เราขับมาเมื่อสักครู่ อุ้ยมีตามมาข้างหลังสองตัวนะ
ดูดิเห็นไหม
อุ้ยตามมาสองตัวเหรอ
ตามข้างหลังสองตัวรอขย่ำอยู่
โอ้ยเด็กคนนี้เนื้อขาวๆน่ากินดีจังเลย
รอขย่ำ ดูเอาเนื้อเอาเนื้อขาวๆไปล่ออยู่ข้างหลัง <laughs> เอาดิ
ไม่เคยเห็นหมูตัวเป็นๆไงไม่กินแต่หมูที่แบบว่าไอ้นี่แล้ว
เอา เอาหมูขาวๆไปล่ออยู่ข้างหลัง ไอวินเห็นไหมนะ เออแม่แมว
เกลียดคำว่าแมวแมว
แม่แมวเดินตามหมู
เดินตามมาแล้วเดินตามมาแล้วอุ้ยดูดิดูหน้ามันดิ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เห็นไหมนะ
อ่า
เห็นไหมนะ
เรียกมันเมียวเมียว
มันจะเดินตามเราทำไมวะ
ไม่อยากกินแฮนด์บินไง เดี๋ยวมันข่าวดิ
มันหาช่องทางกระโจนอยู่
อ๋อนี่ตัวที่ห้าอยู่นี่
เออเออเออ ทำไมล่ะ
นี่ตรงนี้ไงฮันบินเนี่ยมันจะหิวนมอาการเนี่ย
นี่ดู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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มันบินเห็นไหม
ฮันบิน ฮันบินจ๋า
ฟ้ามาแล้ว ไม่แฮร์รี่พอตเตอร์จ้า
อันนี้คือออกแล้วใช่ไหมพี่
เอาแล้วครับ
นี่เราก็กำลังจะออก ทางเดิมเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชม
ฮัน
เพราะวนเรียบร้อยแล้วนะ
ฮันบอก เรียกมันหน่อย
เห็นพี่เขาบอกว่า มาบรรยากาศอย่างนี้ก็ยังยังโอเคนะ
ฮันบิน ฮันบินนี่
เพราะว่าเขาจะเดินเล่นเขาจะอะไรกันแต่ว่าถ้ามาร้อนๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเดินเขาจะนอนอยู่กับที่นอนบางทีนอนหลบ
ไม่สนใจชอบเชิบ ฮันบินไม่สนใจเลย
หลบแดดหลบอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่นะเพชรมีนี่ด้วยโทรศัพท์นี่ไปแย่งเหรอ
แต่วันนี้มาแบบว่าเออได้เห็นเขาเดิน
ไม่ได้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 อย่าอย่าอย่านะครับ
อันบิน
เดี๋ยว
ไปดื้ออยู่ข้างหลังน่ะ
เดี๋ยวช็อต
อันบินเอ้ย เอ้ย อ่าตอนนี้ก็กลับมาจอดที่เดิมแล้วนะคุณผู้ชม หลังจากที่ไปวนดูเสือมาเราก็จะ ตอนนี้คือถึงที่จอดรถแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างเดี๋ยวขออนุญาต เบรกไว้สักครู่หนึ่งแล้วกันเพราะฝนตกเดี๋ยวจะลุยฝนลงไปนะ
ไปไหนต่อ
อันนี้ก็อยู่ด้านนอกนะคุณผู้ชมเราออกมาด้านนอกแล้วก็จะมี มี ลูกเสือ มีลูกเสืออยู่ด้านในให้เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็จะต้องเอ่อเสียเงินอีกนะครับ เสือน้อยลูกเสือน้อยลูกเสือน้อย เสือน้อย เป็นลูกเสือนะคุณผู้ชมลูกเสือ ให้แบบเข้าไปถ่ายรูป เขาก็จะมีแบบว่าให้เข้าไปถ่ายรูปกับลูกเสือนะคุณผู้ชมนี่นะ ก็จะเป็นกรงด้านใน เข้าไปถ่ายรูปไปอุ้มไปเล่นอะไรอย่างนี้กับลูกเสือนะ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะ สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวที่นี่มาดูเสือมาเล่นกับเสือนะก็เดี๋ยวเราจะขึ้น วิธีติดต่อให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าเป็นสถานที่เราจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้าแล้วกันนะจ๊ะ
ลื่นล้มซบเลย
ลื่นล้มเหรอ
ลื่นล้ม ซบเลย
นวิน
เจ็บหัว
ล้มล้มลื่น
หิวนมด้วย
ลื่นเมื่อกี้ลื่นเอ๊ะ
เฮ้
เมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่น โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคุณผู้ชมว่าจะมายังไงนะติดต่อยังไงอะไรยังไงนะครับคุณผู้ชม กับสวนเสืออะไรนะ Tiger
ไม่ใช่ตัวเสือ
Tiger Park Tiger Park นะครับโอเคเอาวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
มันก็ ฟัง บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับก่อนเร็ว
ย
ล้มล้มลื่นล้ม
ลมลื่น ลื่น